ทิพจักขุญาณนี่เขาไม่ได้มองเห็นภาพลอยมาเขาใช้กำลังใจเขาเป็นทิพย์นะ จึงสามารถจะกำหนดรู้อะไรเมื่อไรก็ได้ตามอัธยาศัย ไอ้ภาพลอยมานี่มันเป็นแต่เพียงว่า จิตเข้าสู่อุปจารสมาธินิดหนึ่ง จิตทรงอยู่ในอุปจารสมาธิที่เราเห็นภาพแต่แป๊บเดียวหายไปนั่นแสดงว่าจิตตกจากอุปจารสมาธิแล้ว เห็นไหม นี่เป็นเครื่องวัด นี่เขาไม่ใช้ เราต้องการอย่างเดียวคือจิตสงบจากนิวรณ์ห้าประการ เราค่อยมองดูใจ อันนิวรณ์ห้าตัวเนี่ยเข้ามายุ่งกับใจมาอะไรต้องรู้เลยว่าเราเลวมากแล้วนี่เป็นเหยื่อของนรกแล้ว ถ้าขณะใดถ้าจิตว่างจากนิวรณ์แล้วก็รู้ เข้าใจได้เลยว่านี่เราย่องเข้าไปเป็นพรหมนิดนึงแหละ นะ จะเป็นพรหมเช็ดเท้าแล้วพรหมอะไรก็ช่างเป็นพรหมก็แล้วกัน เนี่ยถ้าจิตว่างจากนิวรณ์อารมณ์มันก็เป็นฌานถ้าจิตเราเป็นฌานมันก็เป็นพรหม เป็นพรหมเล็กพรหมใหญ่ก็ช่างวันหนึ่งเราเป็นพรหมได้สักครึ่งชั่วโมงเราก็พอใจ ฌานเพราะตอนหลับมันเป็นปฐมฌาน ขณะหลับอยู่ถือว่าทรงฌานตลอดเวลาถ้าตายระหว่างนั้นเป็นพรหมเลย นี่ วันนี้วิธีหากินง่ายๆเขามี นี่เวลาปฏิบัติพระกรรมฐานก็ต้องปฏิบัติด้านใจ อย่าไปถือกายไปสำคัญ จะแต่งตัวยังไงก็ช่าง จะนั่งแบบไหนก็ได้จะนอนแบบไหนก็ได้ จะยืนแบบไหนยืนขาเดียวยืนสองขายืนสามขายืนสี่ขามีคนมีกี่ขา แค่คนมีกี่ขา
สองขาครับ
ยืนสี่ขาได้ไหม
ได้ครับไม้เท้าครับ
อ๋อไม่เท้าเหรอ นึกก็กงโค้งมือขามือยันกันอีกสอง มันจะยืนท่าไหนนั่งท่าไหนนอนท่าไหนเดินท่าไหนก็ไปให้จิตมันทรงสมาธิ ใช่ไหม ให้อยู่ในอารมณ์สงบเราชนะนิวรณ์ใช้ได้หมดไม่ต้องไปยุ่งกับกาย กายนี่อย่าฝืนมันนักเพราะว่ามันเป็นกฎธรรมดา มันต้องปวดมันต้องเมื่อยมันต้องอะไรต่ออะไรพวกนี้ อย่าไปบังคับไม่เกินพอดีมันต้องการพักผ่อนก็มันพักผ่อน มันต้องการเปลี่ยนอิริยาบถก็ให้มันเปลี่ยนคุมใจให้มันอยู่เท่านั้น ท่านี้พอ เมื่อจิตมันสงบแล้วจิตสามารถชนะสามารถชนะนิวรณ์ได้ปัญญามันก็เกิด นี่จิตมันเริ่มสะอาดแล้วเนี่ย นิวรณ์ในตัวสกปรกคือตัวกิเลส ถ้าว่านิวรณ์มันตกไปจิตก็เริ่มสะอาดพอมันสะอาดดีแล้วก็ขัดให้มันขึ้นเงา ด้วยอำนาจวิปัสสนาญาณ อย่างนี้เดี๋ยวก็ได้ นะ ทำขนมเบื้องเนี่ยเลงแฉะละเลงแฉะเดี๋ยวอันเดี๋ยวอันเดี๋ยวอันปั้นจริงๆสามปีมาเดี๋ยวตะครึ่งอัน หลวงพ่อปานชอบใช้ศัพท์นี้นะ ไอ้แบบข้าพูดเนี่ยแกเอ้ยมันแบบทำขนมเบื้องในปากละเลงแฉะละเลงแฉะ ตอนแต่ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวอันเดียวอันแล้วปั้นจริงๆสิบปีที่ไม่ได้ครึ่งอัน แต่นี่หากว่าถ้าเราจะทำจริงๆมันไม่มีอะไรชนะตัวชนะใจตัวเดียว หรือว่าจงยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง วิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงเมื่อไรมันจะแจ้งแต่แปลแบบนี้ร้อยปีก็ทำกันไม่ได้ แปลทรงเดช นี่ฉันแปลผิดก็ไม่รู้ ไม่มีใครเถียงฉันว่าฉันถูก เนี่ยอยากไว้เถียง วิปัสสนาญาณก็แปลแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริง เอาที่ ถ้ายังไงรู้ด้วยก็ต้องแจ้งด้วยเห็นแล้วก็จริงด้วย เสร็จ เพราะศัพท์แปลออกมาว่าอย่างนี้เวลานั่งกรรมฐานก็อยากให้มันสว่างโล่งมันก็จุดไฟเป็นโอภาสไปเลยเสร็จ ไม่ถูกเลยเนี่ยทำคนเข้าใจผิด นี่ไอ้คำว่ารู้แจ้งเห็นจริงเนี่ยมันแปลตามพยัญชนะ ถ้าแปลโดยอรรถเรายอมรับนับถือความเป็นจริง ไม่ฝืนความจริง เนี่ยพระอรหันต์ที่เป็นพระอรหันต์ได้ไม่เห็นมีอะไร นะเบ่งที่แล้วคนคุยเนี่ยมันคุยไม่อยาก บอกแล้วทำน้ำเบื้องในปาก อารมณ์ของอรหันต์ก็คือไม่ฝืนกฎธรรมดายอมรับนับถือกฎของธรรมดาแล้วก็ไม่วิตกกังวลเมื่อร่างกายมันจะพัง รู้อยู่เกิดมาแล้วต้องแก่ ต้องป่วยไข้ไม่สบาย ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจและก็ต้องตายในที่สุด รู้ไม่ใช่รู้ด้วยสัญญารู้ด้วยปัญญา เพราะมีปัญญารู้จริงยอมรับนับถือจริง เมื่อเกิดแล้วถ้ามันป่วยเออกูรู้แล้วมันจะป่วยเอาเชิญป่วยตามสบาย รักษาหายก็หายไม่หายก็ตายแหละช่างไปเลย เองเกิดมา ข้าอยู่กับเองเองก็สร้างแต่ความทุกข์ให้ เองก็ข้าก็ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายข้าไม่เอาเองแล้ว ใช่ไหม แต่ถ้ามันจะแก่ก็แก่มันจะป่วยก็ป่วยไอ้ของรักของชอบใจจะพลัดพรากจากไปโอ้มันพลัดพรากแต่เราเมื่อไรชาวบ้านโลกทั้งโลกนะก็เหมือนกันเหมือนกับมีอย่างนี้เป็นธรรมดามานานแล้ว แล้วเรื่องอะไรจะไปกังวลกับไอ้สิ่งที่มันพลัดพรากจากไปล่ะ แต่ถึงเวลาที่จะตายเขาจริงๆไอ้ตัวก็จะเดินไม่ไหวแล้วยังอยากจะอยู่ชาวบ้านเขาลำบาก ไม่อยากจะตายก็เชิญตายตายก็เลิกกัน ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเองก็ขาดทำหนังสือหย่าขาดกันก็ไม่เกิดมาอีก เท่านี้ก็แง่แก่ถึงพระนิพพานแล้ว ถึงไม่ถึงก็ช่างมันนะบอกเนี่ย หึโยม ถึงไหม ไม่ใช่ถ้าคิดงี้ได้จริงถึงไหม ถ้าใจต้องใจถึงแก่ตัวไปถึงแล้วก็ถีบหล่นมาเลยนะ ดันเอาตัวไปนิพพานนะพวกนั้นถีบลงมาแล้ว ก็พระโคติกะท่านคิดแค่นี้ท่านไปได้เราคิดงี้บ้างไปไม่ได้ก็ซวยเต็มทีเห็นไหม โคติกะเห็นว่าร่างกายเป็นศัตรู เป็นภัยใหญ่เราบวชในสำนักของพระพุทธเจ้าได้เพียงแค่ฌานโลกี ฌานโลกีแกก็ไม่ได้ฌานสี่ถ้าแกได้ฌานสี่แกก็ไม่มีทุกขเวทนาหนัก ฌานโลกีก็ฌานป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนให้เด็กสอนคลานแค่ฌานหนึ่งฌานสอง ไม่งั้นแกจะมานั่งลำพึงลำพันทำไมถ้าแกได้ฌานสี่แกป่วยแบบนั้นมันต้องเป็นอรหันต์แง่แง่แล้วไม่มีทางอยู่ ถ้าคนได้ฌานสี่ฌานสี่นั่นมันเป็นเอกคตากับอุเบกขาสองตัว เอกคตามีอารมณ์เป็นอันเดียว อุเบกขาวางเฉยมันตัดอารมณ์ภายนอกทั้งหมดเลย เพราะฌานสี่นี่จิตกับกายมันแยกกันได้เด็ดขาด <coughs> กายจะเป็นยังไงก็เชิญข้าไม่รู้ ฉันไม่รับรู้ แกจะปวดจะเมื่อยตรงไหนข้าไม่เอา ฉันไม่เอาทุกอย่างแกจะว่ายังไงแกอยากปวดก็ปวดก็อยากพังก็พังเลยฉันไม่เอากับแก ฉะนั้นท่านที่ได้ฌานเบื้องสูงเวลาท่านจะออกจากกายจึงออกตรงฌานสี่ เพราะมันแยกกันเด็ดขาดเพราะจริงมันแยกกันตั้งแต่ฌานหนึ่ง ฌานที่หนึ่งตามธรรมดาเราได้ยินเสียงภายนอกในเรารำคาญ พอฌานที่หนึ่งมันแยกกับมันนิด นะ หางยังเกี่ยวอยู่ พอเราได้ยินเสียงภายนอกภาวนาอยู่พิจารณาอยู่เราไม่รำคาญนี่เป็นอาการของฌานที่หนึ่ง เสียงเกลียวเกลียวหมูหมาเห่าไก่กันมันนั่งใช้สบายมีความสุขได้ยินทุกอย่างใครพูดอะไรก็รู้หมดแต่ไม่รำคาญเนี่ยเป็นอาการของฌานที่หนึ่ง แยกมาหน่อย พอฌานที่สองมันตัดวิตกวิจารที่เรียกคำภาวนาหายไปแต่มีจิตชุ่มชื่น ฌานที่สามมันตัดปีติทิ้งอีกเหลือสุขกับเอกคตามีอารมณ์เครียดใจดิ่งปรากฏลมหายใจน้อยหูได้ยินเสียงภายนอกน้อย มีใจปักแน่นปึ้งไม่เคลื่อนจุด ได้ยินเสียงมันกันข้างนอกแต่น้อย พอฌานที่สี่ให้ปืนใหญ่มายิงไกลๆมันไม่ยอมรับได้ยินนะ ระเบิดมาที่ข้างๆมันก็ไม่รู้มันไม่รับแต่มันไม่หลับมันโพลงมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทรงตัวเป้งไม่ใช่หลับ มันมีความรู้สึกสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่ว่าไม่ยอมรับสัมผัสจากประสาท หูก็ดีตาก็ดีอะไรรายงานเข้าไปมันไม่ยอมรับรู้เลยมันแยกตัวเลย นี่ท่านโคติกะได้ฌานไม่ถึงสี่นี่เป็นข้อเปรียบเทียบเพราะอะไร เพราะว่าท่านกลุ่มถือว่าร่างกายเป็นโทษ มีความกังวลกระวาย เพราะร่างกายเป็นโทษถือว่าร่างกายมันป่วยไข้ไม่สบายเราจึงเป็นพระอรหันต์กับเขาไม่ได้ เลยเอามันเลยไอ้ร่างกายนี่เป็นศัตรูมีโกนช่วยคอมซะดีกว่า เลยตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายเป็นโทษนี่เราอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้ว บวชอยู่กับพระองค์ยังไม่ได้ดีเพื่อนก็เป็นพระโสดาสิง นี่ถ้าร่างกายไม่ขัดคอเราสักอย่างเดียวเราก็เป็นพระอรหันต์ไปแล้ว